สวัสดีครับผมวิเศษครับ
สวัสดีครับผมกูครับ
ครับผมวันนี้นะฮะทางช่องพรประเสริฐ Channel นะครับจะนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถยามาฮ่าตัว
XMAX นะครับ300
300 ซีซีนะครับซึ่งเป็นรถที่เป็น ในตระกูล automatic นะครับซึ่งมีขนาดไซส์
ใช่ครับผม
CC 300 ซีซี
ครับ
นะครับวันนี้นำมาให้ดูอยู่
สองสีด้วยกันนะครับ
นั่ นก็คือสี
ดำนะครับผมแล้วก็สี
แดงครับ
แดงนะครับ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับยังไงก็ก่อนอื่นนะฮะขออนุญาตรบกวนนิดนึงครับหากท่านใดเข้ามาชมครับก็อย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องพรประเสริฐ Channel ด้วยกันแล้วกันครับ
ครับผม
เรามาลงนี้ที่จุดของตัวรถเลยกันแล้วกันครับ
ครับ
ตัว XMAX สีดำครับสังเกตล้อเป็นสีอะไรครับ
สีทองครับตอนนี้นะครับ
นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์300 cc เนี่ยระบายความร้อนด้วยอะไรครับคุณกู
ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ
มีน้ำนะครับช่วยในการ
ใช่ครับระบบเบรกก็จะเป็น ABS
โอ้ระบบเบรก
นะครับ
ABS มันดีตรงที่ว่านะฮะก็คือช่วยในการป้องกันการล้อล็อก
ใช
คือ่เราสามารถใช้เบรกแบบ
ครับ
เต็มที่ได้
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นเบรกธรรมดาก็คือถ้าเรากำแบบเต็มที่โอกาสที่มันเกิดการสไลด์เกิดการล้อล็อกมีสูงมากแต่ตัวนี้ก็เลยช่วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมและในส่วนของระบบเครื่องยนต์เขาเรียกว่าระบบเครื่องยนต์อะไรครับของ Yamaha
ตอนนี้เป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ Blue Core ครับ ผม
Blue Core ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Yamaha นะครับ Blue Core มาดูที่ตัวหม้อกรองนะครับ
ใช่ครับ ผม ครับ
สังเกตไหมครับหม้อกรองขนาดใหญ่
ใหญ่มากเลยครับผม
นะครับ แล้วก็สังเกตสีครับ สีดำก็จริงนะฮะแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆกับตัวอะไรฮะเขาเรียกกันแบบอะไร Kevlar นะฮะ
Kevlar ครับไม่ใช่ Kevlar นะครับตัวนี้นะครับ
แต่เป็นลายเนาะเป็นลายคล้ายๆนะครับแต่ก็สร้าง
ใช่ครับ ครับผม
ลวดลายให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่น่เองนะครับนะฮะ
ใช ครับผม
ตัวโลโก้นะฮะรถสีดำจะเป็นสี
สีทองนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม จะแตกต่างกับสีแดงนะฮะ
เพื่อเพิ่ม ใช่ครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะครับ
สีแดงนี้จะเป็นโลโก้สีเขาเรียกว่าสีอะไรนะฮะสีบอลหรือสีเงินฮะ
ตอนนี้สีเงินครับผมหรือเป็นอลูมิเนียมนะครับ
สีเงินนะครับ อ๋อก็มันเพิ่มความหรูหรา
ใช่ครับผม
นะครับ นี่นะฮะคือตัว XMAX นะครับอันนี้คือคร่าวๆก่อนนะครับ เรามาเพิ่มจุด ที่บอกไปเมื่อกี้เป็นเบรก ABS
ใช่ครับ
และมันมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งครับที่ช่วยป้องกัน เกิดการล้อสไลด์นั่นก็คือระบบเซ็นเซอร์เวลาเราเปิดคันเร่งแรงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยชอบเปิดคันเร่งแบบแรงๆจะทำให้ล้อท้ายล้อหลังปัดแต่รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ก็คือไม่ให้เกิดการล้อปัดล้อสไลด์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่สร้างความปลอดภัยให้ขึ้นกับตัวรถรุ่นนี้นะครับนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นภาษาทางการนะครับที่เขาขับรถกันก็คือเป็น traction control
โอ้
นะครับผม
นี่ฮะถือว่าคล่องในภาษาอังกฤษแต่ผมอาจจะไม่คล่องนะครับก็คือป้องกันการ
ครับ
ล้อสไลด์ล้
ครับการเลื่อนถลายของ
อลื่นนะครับ
รถนะครับผมตัวนี้นะครับ
อ่ะโอเคครับมาที่ด้านหน้าค
คุรับ
ณโกครับสังเกตไหมฮะ สังเกตระบบไฟ
ครับผม
เป็นระบบไฟ
LED นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับระบบไฟ LED
ใช่ครับเป็น full LED เลยครับพี่
คือความสว่างชัด
ใช่ครับ
แน่นอนครับนะฮะถือ
นอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีไฟ daylight ด้วยนะครับพี่
ตัวไหนครับ
นะครับอยู่ตรงขอบ
อ๋อขอบนะฮะนี่นะฮะสังเกตนะครับขอบไฟหน้านะครับตรงนี้จะมี daylight นะครับ
ไฟหน้าเลยครับ ครับผม ใช่
เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะเกิดความพูดง่ายๆโดดเด่นนะเนาะนะครับ
ครับทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับสามารถให้ฝั่งรถที่สวนมามองเห็นเราได้นะครับ
นี่ ครับผมและสังเกตนะครับด้านหน้านะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับด้านหน้าปกติต้องมีอะไรนะครับ
เป็นชิวหน้าครับ
ชิวหน้าหรือว่าบังลมนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้คืออาจจะยังไม่ได้ติดตั้งให้นะครับแต่ก็ถ้าติดตั้งมันมีปุ่มปรับระดับนะครับสังเกตนะฮะมันจะมีคู่บนกับคู่ล่างนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าจะให้ระดับมันต่ำก็คือเอาคู่นี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะเพิ่มความสูงขึ้นมาก็คือเอาคู่นี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะสร้างความ ยกหรือว่าลดลงได้นะส่วนที่เราเห็นอันนี้คือสายแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีสายตัวที่จะต่อเข้ากับเครื่อง diagnostic เวลาเรา
นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ
เวลาเราเช็คเนาะเกิดความ
<chuckles> ใช่ครับผม
มั่นใจในตัวระบบของตัวเครื่องยนต์ว่าพร้อมใช้งานไหมนะครับ
ใช่ครับ
หม้อน้ำอย่างที่บอกไปครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ
ใช่ครับ
ตัวหม้อน้ำนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับผม นี่เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นยางชุบเลสนะครับ
อ๋อลงมาด้านล่างแล้วเนาะมาที่ยาง
ใช่ครับผม
นี่หน้ากว้าง
หน้ากว้างครับ
หน้ากว้างเนี่ยก็คือหนึ่งเวลาเราขับขี่ มันยึดเกาะถนนเนี่ยมันจะดี
คือเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสระหว่างล้อกับถนนนะครับผมได้ดีขึ้นนะครับ
นะครับ นี่นะฮะ ใช่ครับใช่ครับเป็นยางจุกเนตก็คือข้อดีก็คือเวลาเราไป เหยียบอะไรที่มันทิ่มแทงนะมันจะไม่แบนทันทีก็ถือว่าเป็น่ข้อดีของยางรุ่นนี้
ครับ ใช ครับผม
นะครับ มาส่วนของระบบกุญแจเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นระบบกุญแจเลยนะครับ
เป็นกุญแจระบบรีโมทนะครับผม
รีโมทนะฮะก็คือสั่งการด้วยระบบรีโมทโดย
ใช่
รีโมทนี้ต้องพกติดตัวอยู่ในรัศมี 80 เซนติเมตรนะครับก็จะสามารถสั่งการที่จะมาเปิดสวิตช์หลักเนาะ
ครับ
ในการเปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดปุ๊บนะฮะระบบขึ้นมาที่เรือนไมล์เลยครับนี่ตัวเรือนไมล์นะครับแยกเป็น2ส่วน
ใช่ครับผม
จะมีส่วนระบบเขาเรียกว่าแบบเข็มก็จะบอกมาตรวัดความเร็วแล้วก็ตัวอะไรให้ตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัววัดรอบของเครื่องยนต์นะครับ
อ๋อในส่วนของตัวดิจิตอลก็จะบอกพวกเกี่ยวกับทริป
ใช่ครับก็ระยะทางนะครับ
นะครับ
น้ำมันนะครับผม แล้วก็
อ๋อ
มีนอกจากนั้นครับยังมีการเตือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อเขาเรียกว่า oil trip ใช่ไหมฮะอ๋อ
ด้วยนะครับ ใช่ครับ oil ที่เปลี่ยนสายพานอยู่ในที่หน้าจอเลยนะครับ
ก็คือจะเตือนผู้ขับขี่ให้เกิดความมั่นใจว่าเราไม่เลยกำหนดแน่นอน
ใช่ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ
ครับ
มาส่วนในสวิตช์ควบคุมนะครับสวิตช์ควบคุมนะฮะถ้าอยู่ด้านขวามืออ่ะคุณกูแนะนำนิดนึง
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ off run นะครับหรือสวิตช์การตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เป็นสวิตช์สตาร์ทด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อนะครับผม
แล้ว
แล้วก็มีไฟอะไรฮะ
ถัดลงมานะครับจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับหรือว่าภาษาบ้านเราไฟผ่าหมาก
อ๋อ
นะครับ
นะครับบางคนชอบใช้กันเนาะ
<laughs> ใช
นะค่รับ
ครับผม
แล้วในตัวควบคุมในการปรับสวิตช์ในตัวเรือนไมล์เราใช้ปุ่มไหนครับ
ใช่ครับดูที่ปุ่มตรงล่างนะครับเลื่อนมาทางซ้ายนะครับจะเป็นปรับค่าต่างๆนะครับผมตัวขวาก็จะเป็นการแสดงผลนะครับ
นี่ อ๋อ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวเปิด ไฟต่ำสูง
ไฟตามไฟสูงนะครับผม
แล้วก็จะมีของไฟเขาเรียกว่า
ไฟพาร์ทนะครับผมใช่ครับ
ไฟพาร์ทเขาเรียกว่าอะไรนะขอทาง
หรือว่าการ stop ไฟนะครับผม
stop ไฟโอ้ตีไฟให้คนอื่นได้รู้
ใช่ครับการตีไฟว่าเรานะครับ
นะครับ ตีไฟนะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าตีไฟคนอื่นนะฮะก็คือ
ครับผม
stop ไฟให้คนอื่นได้เห็นจุดสังเกตของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับในส่วนเรื่องบอกไปเมื่อกี้เรือนไมล์ผ่านไปแล้วระบบกุญแจก็จริงๆแล้วมันมีอยู่ใกล้ๆกับตัวกุญแจมันจะเป็นตัวเปิดเบาะแล้วก็ตัวเปิดแกะด้านหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวพามาดูนิดนึงครับว่าเราต้องกดยังไงเวลาเปิดเบาะนะครับ
ตัวนี้นะครับเรา หมุนตัว
นี่เรา
สวิตช์นะครับ มาตรงที่
open
on open นะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ กดซีท ก็คือการเปิดเบาะนะครับผม กดปุ๊บ
โอ้
นะครับก็จะเปิดเบาะขึ้นมาครับกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับก็กว้างมากเลยนะครับสามารถดูได้นะครับ ก็คือเดินทางครับสำหรับใครที่ชอบสัมภาระเยอะ รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอน ครับ ในส่วนของอีกสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ
อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวเปิดเก๊ะด้านหน้านะครับจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีที่อะไรนะเขาเรียกว่าที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ
นะครับ ใช่ครับผมเป็นชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ
ครับ อ๋อนะครับก็สร้างความสะดวกสบายนะครับสำหรับผู้ขับ่ขี่ด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะแล้วก็เก็บของได้บางส่วนและก็ด้านขวามือนะฮะก็อันนี้ไม่ต้องไปกดอะไรยุ่งยากเลยฮะก็แค่ดันนิดเดียวนะครับก็ออกมาได้แล้วนะครับนี่ฮะก็คือการเป็นเก๊ะเก็บของด้านหน้านะครับ
ใช ครับ <coughs> ใช่ครับ
ในส่วนของตัวท่อไอเสียนะครับก็จะดูดุดันนะฮะดูสวยงามนะฮะ แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับเคฟลาร์เหมือนกันครับแต่เป็นลวดลายนะครับเป็นลวดลายนะครับที่ใกล้เคียงกันแล้วตัวฝาครอบ ปลายท่อก็สวยงามนะครับ ที่พูดมานะครับทั้งหมดนะครับก็คือเป็นตัว Yamaha XMAX
XMAX
300 นะครับ
300 นะครับ
หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะซักถาม
ครับ
สามารถทักมาที่ Line แอดของ
พรประเสริฐนะครับผม
แล้วก็ Facebook
ใช่ครับ Facebook หรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ใต้เม้นต์ใต้ของคลิปนี้ได้ใช่ครับ
นะ อ๋อใต้คลิปนะครับด้านล่างเลยนะครับได้เลยนะฮะแล้วสุดท้ายสำหรับวันนี้ผมวิเศษแล้วก็
ผมกูครับ
หาก ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมครับขอฝากอีกรอบนึงครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันกับช่องพรประเสริฐ
ใช่ครับ
Channel ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
Channel สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ